พี่หมอพาสวย
ฮัลโหลสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะพี่ชายวันนี้นะคะจะปรึกษาคิ้วเอาไม่ใช่
บ วัน <laughs> ได้นะคะ
ได้ไหมคะ
วันนี้มาตามนัด้กับคุณหมอออยนะซึ่งจริงๆก็เบี้ยวนัดคุณหมอไปหนึ่งรอบ
วันนี ใช่ค่ะ เยอะมากเพราะว่าหนีไปทะเลมาประมาณหลายรอบมากใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็
อ่า
ยุ่งวุ่นวายกับการสักคิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะงานเยอะงานเยอะ
งานเยอะก็วันนี้มาอ่ะคุณหมอพิจารณาหน้ามาแล้วว่าอะไรไง
ตอนนี้ก็คือเริ่มที่เห็นชัดๆเวลาเดินมาคือความคล้ำนิดนึงเนาะมันแบบเนี่ย
มันมี pigment
ใช่เพราะว่าจริงๆตอนนั้นที่หนีนัดเราไปเพราะว่าไปทะเล
อ่า
แล้วก็ดาริงมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านิดนึงนิดนึง
อ่าใช่ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้ก็เลยได้เวลาที่จะมาแบบว่าซ่อมผิวค่ะต้องให้ผิวแบบว่าหน้าสดได้แต่งหน้าไม่ต้องเยอะเพราะฉะนั้นอ่ะก็ต้องมาเก็บเรื่องของแบบกระฝ้ารอยดำ
นะ ค่ะ
ค่ะดีไหมคะวันนี้
ดีดีดีครับ
วันนี้มีงานเบาๆสบายๆเมามอย
งานเบาๆใช่ไหมครับไม่เจ็บใช่ไหมครับคุณหมอ
วันนี้ไม่เจ็บนะคะไม่มีแปะยาชาอะไรใดทั้งนั้นไม่มียาชาค่ะใช
<laughs> อ๋อไม่มียาชาเลยโอเคสดเลยพี่โก้นี่ไม่ต้องยาชาเหรอฮะ
่ ไม่ต้องไม่ต้อง เอาวันนี้ที่จะบอกว่าทำก็คือตัว
อ๋อ
Pico Reju จะเป็นตัว Pico ที่ช่วยทำจัดการเรื่องของเม็ดสีนะคะตัวนี้ไม่เจ็บโอเคแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมีแบบทรีทเมนต์ออกมาเรียกเลเซอร์นะที่แบบว่าเจ็บน้อยมากๆอย่างตัวแบบว่าFEM ซึ่งแบบเห็นผลดีแล้วก็แบบใสเร็วผิวสวยเลย
ช่วยให้เรื่องหน้าขาวใส
หน้าขาวใสลดต้นเหตุการเกิดฝ้าลดการเป็นฝ้าที่แบบในอนาคตเป็นการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อืม โอเค FEM อะฮะ
ใช่เลเซอร์ FEM
FEM อ่า
วันนี้เดี๋ยวจัดให้แล้วก็ทำทรีทเมนต์นะตามไปด้วย
ทรีทเมนต์อะไรครับ
วันนี้เราคิดว่าอาจจะต้องเน้นเรื่องของบำรุงผิวชุ่มชื้นก่อนนะคะใช้
อ่าฮะ
P treatment ก่อนเลย
Pre
P ค่ะตัว
P treatment
P treatment เน้นแบบชุ่มชื้นก่อน
โอเค
นะคะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราตามไปทำกันเลยนะคะ
สำหรับเลเซอร์ตัวแรกนะคะก็คือ Pico Reju ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการจัดการโดยตรงกับเม็ดสีฝ้ากระนะคะ ให้มันจางลงนะคะ ด้วยความเร็วของเครื่องที่เร็วมากทำให้ไม่ทิ้งรอยดำหรือปัญหาหลังการทำมีความเจ็บเล็กน้อยค่ะ รู้สึกดีดๆที่ผิวบ้างนั่นเองนะคะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่ทำแล้วเห็นผลได้เร็วนะคะแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะพี่ชัยก็ได้ทำตัว FEM Laser นะคะ ซึ่งเป็นเลเซอร์ที่พี่ชัยเขาบอกว่าลักษณะเหมือนทรีทเมนต์มากๆ เพราะมันสบายผิวค่ะ ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกร้อนนะคะ เพราะว่ามีเจลเย็นๆช่วย มีแต่ตัวแสงนะคะ ที่ช่วยที่จะปล่อยพลังงานลงไป เพื่อยับยั้งการเกิดฝ้าใหม่ค่ะ แล้วก็ทำให้ใบหน้านะคะ ใสโดยรวมสามารถที่จะทำก่อนไปออกงานสำคัญได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ผิวได้เลยค่ะ และจบท้ายนะคะกับทรีทเมนต์ในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวค่ะ หลังการทำเลเซอร์หลาย ๆ ตัวเนี่ยนะคะรูขุมขนมันก็จะหดเล็กลงค่ะทำให้น้ำมันผิวเนี่ยมันลดน้อยลงไปเองนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องตามด้วยการทำทรีทเมนต์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ อุ้มน้ำให้กับผิวนั่นเองค่ะ
ก็แอบดูคนทำทรีทเมนต์เป็นยังไงบ้างคะ
สบายมาก
โอ้ยใสเวอร์ใช่แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านัดกันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
นะ เพราะว่าอันนี้
คุณหมอจะไปแล้วใช่ไหม
อันเนี้ยไม่หลังจากนี้ว่าเดี๋ยวเราก็อยู่แถวเนี้ยแต่ว่าให้ดูเฉยว่าเผื่อแบบเอ๊ะเกิดเสร็จแล้วคุยงานตรงนู้น
อ๋อโอเค